สนับสนุนโดย Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446
ลูกทุ่งสาวเสียงหวานอัมพร แหวนเพชรล่าสุดเข้าสู่วงการสายมูแบบเต็มตัวแล้วค่ะว่ากันว่าถึงขั้นไปสักยันต์กันเลยทีเดียวค่ะ
สายมูเต็มตัวค่ะตอนนี้สายมูเต็มตัวต้องขอขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่ฮายอาภาพรนะคะรวมถึง พี่สิริพรอำไพพงษ์ด้วยนะคะที่เป็นพี่ๆที่แสนดีนะคะที่พาเราทำบุญแล้วก็สายมูนะคะคือมูนี่มูในเรื่องดีๆนะคะไม่ได้ ในสิ่งที่เสียหายแล้วก็งมงายนะคะสายมูเต็มตัวไหมก็น่าจะเต็มนะเพราะว่าอยู่กับพี่ๆเขาซึ่งไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงนะคะก็พาไปหาอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะคะก็ได้มีโอกาสได้นี่เลยค่ะ ได้สักเป็นครั้งแรกนะคะจริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะได้ เป็นคนแบบ มาสักแบบนี้เพราะว่าในเราเห็นคนอื่นเขาสักแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามองคนที่เขาสักแล้วมันดูเลอะเทอะนะมันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบโอ๊ยไปเจออาจารย์เข้าโอ้โห เราศรัทธาในตัวของอาจารย์แล้วก็ได้มีโอกาสได้สัก ยันนี้กับอาจารย์นะคะแล้วก็นี่มีกำไลของอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ มหายันรวยนะคะของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะคะอันนี้ไม่ได้บอกให้ทุกคนงมงายนะคะแต่พอเราได้สักมาแล้วก็ได้ใส่กำไลของอาจารย์แล้วรู้สึกว่า ไม่ว่าเป็นงานหรือว่าเป็น เพื่อนที่ดีๆนะคะเราจะ เจอกับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะตอนนี้นะคะตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยเราเกิดมาอายุเท่านี้ละอันนี้พี่ยงก็บอกนะเฮ้ยเองเกิดมาอายุเท่านี้ละเองไม่เห็นมีอะไรดีเลยเองลองทำดูไหมเองลองทำแบบนี้ไหมไหม ก็ลองดูก็ได้นะพี่เพราะว่าอายุจนเท่านี้แล้วเราก็ยังแบบ ยังไม่เห็นมีชื่อเสียงโด่งดัง มากมายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าร่ำรวยโอ้โหล้นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะลองก็ลองพี่ อันนี้พี่ยงแบบว่าให้สักเลยบอกว่าไม่ได้นะ สักเลยสักเป็นน้ำมนต์น้ำมันได้ไหมพี่ที่แบบมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ยงบอกไม่ได้เองต้องสักสี <laughs> ต้องสักสีเลย สักก็สักเอาพี่สักก็สัก <laughs> ใครที่ติดตามดูติดตามเรามาเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยอัมพร แหวนเพชรนะก็เดินสายบุญเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอยิ่งมาเจอพี่ไฮพี่ยงที่เขาเดินสายบุญกันแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเดือนตุลาคมเนี่ยเดือนกฐินน่ะก็คือทั้งเดือนเลยทุกคนทำบุญกันหมดไม่มีการรับงานเลยเดือนนั้นน่ะคือเดินสายบุญตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเจอกัลยาณมิตรที่ดีได้พี่สาวที่ดีพี่ชายที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นญาติธรรมที่พากันเดินสายบุญตัวจริงเสียงจริงขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย